ก็ถือแม้ว่าสถานการณ์ณเวลานี้ก็เป็นอะไรที่น่าจับตามองอยู่แล้วนะครับผมเพราะเรื่องของการรุกล้ำเขตชายแดนเนี่ยหลายๆประเทศแม้กระทั่งคนไทยบ้านเราก็ไม่ค่อยถูกใจมากกันอยู่แล้วนะถือเป็นเรื่องที่ยอมไม่ได้และหากดูในหลายๆประเทศก็มักจะใช้สิทธิ์ในการปกป้องดินแดนตัวเองด้วยวิธีการรุนแรงด้วยและอีกอย่างหนึ่งกองกำลังสหรัฐว้าหรือกลุ่มว้าแดงเนี่ยแหละนะครับผมเมื่อเกือบ20 ปีที่แล้วไทยเราก็เคยมีการปะทะกับพวกเขาด้วยกองกำลังทหารมาแล้วในเรื่องของการข้ามเส้นดินแดนนี่แหละนะซึ่งปัจจุบันมันก็ยังมีเรื่องแบบนี้อยู่แต่ที่น่าสนใจและน่าจับตามองสถานการณ์อย่างมากๆนั่นก็คือกองทัพไทยบ้านเรานั้นได้มีการยื่นคำขาดขีดเส้นตายให้กองกำลังว้าแดงเนี่ยถอนการตั้งค่ายออกจากแนวชายแดนก่อนวันที่ 18 ธันวาคมนี้ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าจับตามองอยู่เหมือนกันสำหรับความเคลื่อนไหวของกองทัพบ้านเราว่าจะจัดการยังไงต่อไปหากล่วงเลยระยะเวลานั้นไปแล้วซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าหากดูตามการใช้คำข้อกำหนดต่างๆสถานการณ์ก็ดูเหมือนว่าจะตึงเครียดไม่น้อยเลยนะครับผมแต่เพื่อความสบายใจของทุกคนเนี่ยขอบอกตั้งแต่หัวคลิปเลยว่าตามที่รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมภูมิธรรมออกมาให้รายละเอียดไว้ระบุว่าเส้นแนวที่กองทัพว้ามีการตั้งค่ายอยู่นั้นเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นจุดที่ไม่ได้เข้ามาล้ำเส้นดินแดนของไทยเพราะทางกองทัพบ้านเราเนี่ยเขาก็มีเส้นเฉพาะโดยใช้แผนที่ทางด้านทหารอยู่นะซึ่งมันยังไม่ได้เข้าเกณฑ์ตรงนั้นและอีกเหตุผลหนึ่งที่ตีตัวหนาๆไว้เลยนะครับผมสำหรับการออกมาให้สัมภาษณ์ไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีกลาโหมหรือกองทัพภาคที่ 3 ที่ดูแลจุดพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยก็ระบุว่ามันเป็นพื้นที่ที่ยังไม่ได้มีการแบ่งเขตแดนที่ชัดเจนย้ำตรงนี้เลยว่าไม่ได้มีการแบ่งเขตแดนที่ชัดเจนซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ว่ากันไปนะครับผมหากกองทัพเราจะมองกันแบบนั้นดังนั้นข่าวในวันนี้รู้เขารู้เราผมก็จะพาทุกคนเนี่ยไปรู้จักกองทัพสหรัฐว้ากันนะในเรื่องของการใช้อาวุธย้ำนะครับผมว่าในเรื่องของการใช้อาวุธหากสถานการณ์เลวร้ายที่สุดเราเลยจะพาทุกคนเนี่ยไปส่องศักยภาพอาวุธของกองทัพว้าแดงกันนะโดยจากการประเมินของกองทัพสหรัฐว้าที่มีการเผยแพร่ผ่านสื่อสาธารณะเป็นที่รู้กันดีโดยทั่วไปว่าพวกเขานั้นมีกองกำลังทหารอยู่ประมาณ 30,000 คนและจุดที่มีการอ้างเขตแดนลุกล้ำเข้ามาในฝั่งไทยของบ้านเรานั้นพวกเขามีการจัดสรรปันส่วนกองกำลังมาอยู่ที่ฐานทัพต่างๆเนี่ยราว 3,000 คนนะครับผมบางแหล่งข่าวก็ระบุว่า 7,000 คนซึ่งตามการรายงานข่าวระบุว่าฐานทัพแต่ละแห่งนั้นน่ะจะมีการประจำการกองพันปืนใหญ่อยู่มากที่สุดเพราะกองทัพสหรัฐว้าใช้ฐานทัพเหล่านี้เป็นทัพแนวหลังในการยิงปืนใหญ่สนับสนุนการทำสงครามต่อต้านกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆในเมียนมานะแต่ก็ยังมีกำลังรบเหมือนกับฐานทัพทั่วไปอยู่ด้วยนั่นแหละนะครับผมโดยทหารของกองทัพสหรัฐว้าจะมีอาวุธปืนประจำกายที่เจอมากที่สุดน่ะนั่นก็คือปืนไทป์ 81 ซึ่งเป็นปืนที่นำเข้ามาจากเพื่อนบ้านของเขาเลยนะอย่างประเทศจีนเป็นที่นิยมใช้กันในทั่วไปตั้งแต่ยุค 80 แล้วนะและตัวเลขของหัวกระสุน 7.62 ก็ถือว่าสร้างความอันตรายในตัวมันได้ไม่น้อยเลยซึ่งอาวุธส่วนมากต้องบอกเลยว่ากองทัพสหรัฐว้านำเข้ามาจากจีนเป็นหลักนะเพราะผู้นำของสหรัฐว้าไม่ว่าจะเป็นคนปัจจุบันหรือคนก่อนหน้าก็มีเชื้อสายมาจากชาวจีนด้วยกันทั้งนั้นและนอกจากนี้ก็ยังมีการนำเข้าอาวุธปืนประจำกายตัวอื่นๆจากทางฝั่งของจีนเข้ามาเยอะอยู่หลายรายการเลยนะไม่ว่าจะเป็นไทย 56 ปืนจีนที่ระบุว่าดัดแปลงมาจาก AK-47 ปืนตัวต่อมาปืนยาว SKS ปืนยุคสงครามโลกปี 50 จากสหภาพโซเวียตและตัวสุดท้ายนี่ ก็บอกได้เลยว่าใครหลายๆคนน่าจะเห็นหน้าเห็นตาบ่อยกันบ้างนะ QBC 97 เป็นปืนที่เรียกได้เลยว่าดูจากรูปแล้วเนี่ยน่าจะดูทันสมัยที่สุดสำหรับสหรัฐว้าเลย ส่วนอาวุธขนาดใหญ่ๆที่มีความอันตรายและขึ้นชื่อว่าเป็นตระกูลที่มีความสามารถเช่นเดียวกับขีปนาวุธนั่นก็คือขีปนาวุธแบบพกพาขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานเพียงแค่อย่างเดียวของกองทัพว้านะก็คือในตัวของเจ้า FN6 หรือในชื่อภาษาจีนจะเรียกกันว่าขีปนาวุธซินวู 6 ตามการรายงานเนี่ยระบุว่าแม้จะเป็นอาวุธต่อต้านภัยทางอากาศเพียงแค่แบบเดียวแต่กองทัพสหรัฐว้าก็ยังมีการครอบครองและใช้งานสะสมอาวุธประเภทนี้มากที่สุดในกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆด้วยนะนี่รวมไปถึงตัวรุ่นพี่อย่างขีปนาวุธ SN5 ด้วยแต่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่เก่าแล้วและไม่แน่ชัดว่ายังจะมีสภาพที่สามารถใช้ทำการต่อสู้ได้หรือเปล่าทำให้ศักยภาพในการป้องกันภัยอากาศของมันนั้นถือว่าต่ำพอสมควรนะมีระยะการยิงอยู่ที่ไม่เกินความสูง 4 กิโลเมตรเหนือพื้นดินและให้ค่าระยะในการติดตามเป้าหมายที่ 6 กิโลเมตรซึ่งหากเราไปได้ดูเครื่องบินรบย้ำนะครับผมว่าแค่เครื่องบินรบของกองทัพไทยนั้นสามารถเข้าถึงพื้นที่ของกองทัพว้าได้แบบสบายๆเลยนะโดยที่ไม่ต้องเกรงว่าอำนาจของขีปนาวุธตัวนี้จากจีนเพราะระดับความสูงมันไม่สามารถส่งผลให้ไปถึงฝั่งฝันได้จริงๆและหากเราไปดูในเรื่องของความเร็วอย่างเช่นเครื่องบิน F-16 ของกองทัพไทยก็ยังถือว่ายังมีความเร็วสูงกว่าขีปนาวุธตัวนี้จากจีนอีกด้วยที่ทำความเร็วได้สูงสุดอยู่ที่ 600 เมตรต่อวินาทีและเราก็ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องของการสกัดกั้นภัยขีปนาวุธหรือระเบิดทิ้งบอมเลยนะครับผมเพราะลำพังเพียงแค่อาวุธดังกล่าวนี้เนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาใช้คนในการคำนวณมุมยิงและล็อกเป้าหมายอยู่ดีในช่วงของจังหวะการใช้งานดังนั้นแน่นอนเลยในเรื่องของความรวดเร็วการใช้งานและป้องกันภัยของว้าทางอากาศนั้นถือว่ามีน้อยมากๆหมดจากนี้ก็ไม่สามารถทำอะไรได้แล้วการทิ้งบอมระเบิดการยิงขีปนาวุธโจมตีหากปล่อยออกไปก็สามารถพุ่งสู่เป้าหมายได้เลยนะและหากเราไปดูปืนกลรบที่ใช้ในการป้องกันภัยทางอากาศได้อยู่บ้างของทางฝั่งกองทัพว้านั้นพวกเขาก็มีตัวของ CU2 ซึ่งเคยมีรายงานว่าว้านั้นเคยนำมันมาเดินสวนสนามโชว์ตัวต่อชาวโลกก็มีอยู่จำนวนหลายกระบอกด้วยกันนะครับผมเป็นปืนกลที่ใช้สำหรับการต่อต้านอากาศยานด้วยกับกระสุน 14.5 มิลลิเมตรซึ่งเพียงแค่ตัวเลขนี้เนี่ยก็ต้องบอกทุกคนได้เลยว่าไม่ได้ดุดันอะไรขนาดนั้นแถมยังเป็นอาวุธปืนยุคเก่าด้วยและที่สำคัญนะครับผมมันไม่ได้มีการลิงก์กับระบบ AI ในการยิงดังนั้นหากเป็นสงครามในยุคนี้ความแม่นยำบวกความเร็วถือว่ามีประโยชน์มากกว่าแต่กองทัพว้านั้นไม่มีมันเลยจะกลายมาเป็นประโยชน์ของทางฝั่งเรานะที่มีเทคโนโลยีดีกว่าทุกคนเชื่อไหมในสงครามไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของรัสเซียยูเครนหากโดนติดหัวรบระเบิดเจออาวุธปืนกลรบต่อต้านอากาศยานประเภทนี้เนี่ยเสร็จโดรนร้อยทั้งร้อยเลยนะครับผมดังนั้นสงครามในยุคสมัยใหม่นี้เนี่ยมันเลยไม่ค่อยเป็นที่นิยมมากนักอาวุธตัวต่อมา RPG-7 โอ้โหตัวนี้เนี่ยถือว่ามีทุกกองทัพมีการใช้งานทุกกลุ่มนักรบบนโลกนี้จริงๆแต่ว่าในเวอร์ชันของทางสหรัฐว้านั้นว่าเขาจะมีการนำเข้ามาในเวอร์ชันของจีนนะครับผมที่มีชื่อว่า Type 69 ที่มีความอันตรายเนี่ยเทียบเท่ากับ RPG-7 นั่นแหละนะเป็นเทคโนโลยีการผลิตอาวุธในยุคทศวรรษที่ 70 ก็สามารถใช้โจมตียานเกราะต่อสู้รวมถึงรถคันเก่าๆได้อยู่หมัดพอสมควรเหมือนกันและทางนี้ฝากฝั่งของกองทัพว้ายังมีปืนใหญ่แบบลากจูงโจมตีด้วยนะซึ่งก็ถือว่าเป็นอาวุธแบบใหม่ที่เพิ่งจะมีการนำเข้ามาใช้งานอย่างในตัวปืนใหญ่ของจีนที่มีชื่อว่า Type 96 เป็นเทคโนโลยีปืนใหญ่แบบวิถีโค้งขนาด 122 มิลลิเมตรปัจจุบันนี้เนี่ยประเมินกันว่าปืนใหญ่กระบอกดังกล่าวนี้จะเป็นอาวุธที่อันตรายที่สุดของกองทัพว้าแล้วนะครับผมย้ำเลยนะครับผมว่านี่คืออาวุธที่อันตรายที่สุดของกองทัพว้าแต่ก็แน่นอนนะปัจจุบันนี้ไม่มีระบบป้องกันภัยเสริมที่ใช้ในการป้องกันกองพันปืนใหญ่เนี่ยสงครามในรัสเซียยูเครนเราเห็นมาแล้วว่าโดรนเพียงแค่ลำเดียวติดหัวรบระเบิดจบได้ในตัวซึ่งด้วยความที่มันเป็นปืนใหญ่ขนาดกลางนะครับผมระยะในการยิงของมันเนี่ยทำได้สูงสุดเพียงแค่ 22 กิโลเมตรเท่านั้นเองในขณะที่ปืนใหญ่ของกองทัพไทยบ้านเราไปกันที่จะแตะตัวเลข 40 กิโลเมตรกันหมดแล้ว ดังนั้นแม้จะบอกว่าเป็นปืนใหญ่ที่อันตรายมากที่สุดแต่หากดูในเรื่องของระยะทางทางว้าก็ยังไม่สามารถทำอะไรกองทัพไทยเราได้อยู่ดีโดยที่มันมีอัตราการยิงถือว่าดีพอสมควรเลยนะ8รอบต่อนาทีแล้วก็เชื่อว่าตามแนวชายแดนข้อพิพาทระหว่างไทยและว้านะตอนนี้ก็น่าจะมีปืนใหญ่กระบอกนี้อยู่ด้วยขีปนาวุธต่อต้านรถถังเท่าที่เราพบเนี่ยในงานโชว์ตัวก็จะมีหงเจี้ยน8ขีปนาวุธยุคปี 1985 ซึ่งเป็นขีปนาวุธที่ยังระบุว่าเป็นหัวรบระเบิดแรงสูงอยู่เลยนะครับผมซึ่งน่าตกใจมากนะสมัยนี้เนี่ยจะเป็นหัวรบแบบเจาะเกราะแบบหัวรบเดียวหรือหัวรบตีคู่กันหมดแล้วดังนั้นส่วนตัวจึงมองว่าหากเป็นระเบิดแรงสูงจริงๆนะครับผมมันจะไม่สามารถทำลายรถถังยุคใหม่ๆได้เลยนะแม้แต่คันเดียวแม้จะระบุว่ามันจะมีค่าระยะของการเจาะเกราะของสิ่งต่างๆอยู่ที่ 1,100 มิลลิเมตรและสามารถเจาะเกราะทำลายเกราะป้องกันปฏิกิริยาระเบิดได้ด้วยแต่มันก็น่าจะเป็นเรื่องยากเลยที่จะสามารถเจาะทะลุเข้าไปถึงภายในรถหุ้มเกราะหนาๆได้หรือว่ารถถังยุคกลางถึงยุคใหม่ได้เทคโนโลยีไม่ได้ดีเท่าที่ควรเลยนะต่ำเกินไปเลยด้วยซ้ำส่วนรถหุ้มเกราะก็ต้องบอกทุกคนเลยว่าเท่าที่เห็นมาเนี่ยพวกเขามีเพียงแค่รูปแบบเดียวเท่านั้นนะครับผมคือเป็นรถฮัมวี่จีนนะอย่างตงเฟิง EQ 2050 ซึ่งประเทศที่เป็นพันธมิตรกับจีนเนี่ยใช้กันอยู่เต็มไปหมดเลยประเมินกันโดยทั่วไปว่าการทำลายมันเนี่ยหากเจอปืนกลแบบหนักๆสักกระบอกหรือปืนกลรบของ BTR 3 ที่มีการใช้อยู่มากกว่า 240 คันในกองทัพไทยหรือเพียงแค่ RPG สักกระบอกนะครับผมก็น่าจะเอาอยู่แล้วคือต้องบอกทุกคนเลยว่าเท่าที่ดูรายการอาวุธต่างๆของกองทัพว้าก็ต้องยอมรับกันตามตรงนะว่าพวกเขานั้นสู้เราไม่ได้เลยทั้งในเรื่องของความทันสมัยและหนักเข้าไปอีกคือในเรื่องของจำนวนก็เชื่อว่าทางฝั่งไทยนะจะมีความหลากหลายทางด้านอาวุธเยอะกว่าด้วยแต่ที่เราต้องกลัวมากที่สุดนั่นก็คือในเรื่องของสงครามกองโจรนะแต่ก็วางใจได้เปราะหนึ่งนะครับผมหากสถานการณ์การรบเป็นเรื่องของการยึดคืนพื้นที่ดินแดนการที่เรามีหน้าที่ที่จะต้องใช้กำลังโจมตีเพียงแค่ฝ่ายหน้าเท่านั้นในการปราบไล่ศัตรูเป็นไปในแนวเดียวกันหมดก็ถือว่าตัดในเรื่องของความอันตรายจากสงครามกองโจรไปได้เยอะเลยนะและอีกอย่างหนึ่งหากเราไม่ต้องทำสงครามตัวเลือกของการทำสงครามตัวแทนก็ถือว่าเป็นที่นิยมกันในยุคปัจจุบันนี้อย่างมากๆนะตัวอย่างฝั่งของอิหร่านที่สนับสนุนกลุ่มกบฏฮูตีจนได้มีอำนาจในเยเมนยึดเมืองหลวงไปได้ทั้งหมดสนับสนุนกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ซึ่งไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะว่ากลุ่มฮิสบอลเลาะห์ปัจจุบันเนี่ยจะมีทั้งกำลังคนและอาวุธเหนือกว่ากองทัพเลบานอนเจ้าบ้านซะอีกการสนับสนุนกลุ่มนักรบชีอะห์ในซีเรียจนสร้างฐานอำนาจครองพื้นที่ต่างๆในประเทศซีเรียร่วมกับรัฐบาลกลางของซีเรียเนี่ยไปได้กว่ากึ่งหนึ่งของประเทศเลยดังนั้นแน่นอนนะครับผมคำนี้เนี่ยใช้ได้เสมอเลยศัตรูของศัตรูคือมิตรแท้ซึ่งปัจจุบันเนี่ยกองทัพว้าก็ยังมีการสู้รบกับกองทัพรัฐฉานใต้ด้วยที่นำโดยพลเอกเจ้ายอดศึกก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่เลวนะและก็เชื่อว่าหากกองทัพว้าเลือกที่จะเปิดสงคราม2แนวก็คงจะเป็นความคิดที่สั้นมากๆนะครับผมไม่ว่าเราจะดูยังไง การใช้กำลังรบของไทยหากสถานการณ์ตึงเครียดที่สุด เราก็ถือว่ามีตัวเลือกเยอะกว่ากองทัพว้าอยู่แล้ว